สวัสดีค่ะ
เอาเลย
วันนี้เรากำลังจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดยี่หมีควายนะ
Maymy
Maymy ของเขานะตัวเล็ก Maymy น่ารักน่ารัก
เขาจะไปไหนนะ
เขาเขาจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดยี่หมี
อ๋อ เบตตี้จะไปไหนเหรอ
กลับบ้าน
เอา เขาจะไปไหนล่ะ
เขาจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิด
โอ้ย
ยาวอ่ะ
มึงกดบันทึกยังอ่ะ
กดแล้วโอ้ยไม่ได้โง่
ไปถึงนั้นเหรอ
อุ้ย จอด สโม
เขาไม่ถือนะ
สโมมาทำไมเหรอ
เอาถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายวิดีโอ
เอาเหรอ
เอา
เซอร์ไพรส์วันเกิดหมี
แกะดิ
มาเซอร์ไพรส์วันเกิด Maymy
Maymy ไหน Maymy อยู่ไหนวะ
Maymy ก็จะเอาหมีน้อย
เสียงมูเตอร์แม่งน่ารักเนาะ
เอาเทียนกี่เอาเทียนกี่เล่มอ่ะ ฮะ
ฮะ
เอาเทียนเอาเทียนกี่อันคะ เอาเทียนกี่อันคะ
ร้อยแปดสิบห้าอัน
เอาหมดทุกอันเลยไหมคะ
ถ้าเป็นวันเกิดกูพวกมึงคงเสียเทียนเยอะอ่ะ
เซียวไปสูบซ่ามาเว้ย
ลายเขาไป มันมืดว่ะโมไม่มีไฟฉายเหรอเฮ้ยแฟลชไอโฟนสองดิ
เออมีไอโฟน
โอ้ยมีไอโฟนนี่มีประโยชน์
มีไอโฟนด้วย
อีกเดี๋ยวก็ได้ใช้แอปหายละ
เขาถือสาธุ
โย่
ซ่าจัด
อุ้ยมึง
พี่โมมีไอโฟน
มึงก็ส่องเพื่อนดีวะ
ห้องล็อกประตูกันวะ
มีบอยู่เสียหรอ
ห้อง
ไป
ไฟไฟเปิดอยู่
พี่หมีพรมาเขาเขาจองเชอรี่นะ
ยกให้มันหมดอ่ะ
เฮ้ยใครถึง
พี่คะขออนุญาตเสียงดังนะคะจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อน บอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อยสิโมงไปบอกเขาหน่อยสิ ไม่บอกโลด
เฮ้ยดับยัง
เถอะต้องถ่ายภาพนิ่งนะเถอะ
บอกูถ่ายวิดีโอ
การถ่ายภาพนิ่ง
นั่นน่ะถ่ายภาพนิ่ง
มองถ่ายวิดีโอได้เรียนแบบ
มึงก็ไปอยู่ตรงนั้นมึงไปยืนข้างหน้าเลยไปยืนข้างหน้าเลย
ซ่อมอยู่แล้ว
แป๊บนึง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. ขี้เหร่จุง Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. งึกงึก Birthday to you.
เอาไป Happy birthday อันนั้นให้มันหน่อย
Happy birthday, Happy birthday.
ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิด มาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ถ้าฉัน ขออะไรได้อย่าง ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันข้างกายดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี